เอาเฒ่า เอา มาแล้ว มาแล้ว เอากินเฒ่า
แม่นหยังล่ะนี่
ต้มเล้ง
ต้มเล้ง
ซดเลย เอา ข้าวอะ เป็นไดเฒ่า
สมาบ่นัวแท้เฒ่า เฮ็ดกินแหม ชูรสใส่จักหน่อยบ่เดี๋ยวนี้
ใส่
เอาไปใส่มาอีก โอ้ย มันบ่แซ่บ มันบ่นัว ไป กินบ่ได้ดอกแบบนี้
เอาไปใส่ใหม่ติ
ใส่ชูรสมาอีก โอ้ กิน เฮ็ดแนวกินแหม สมาบ่คือเมียเก่ากูแท้ หึ มาเบื่อมาหน่ายแท้ เฮ็ดกินมันบ่เป็นตาอยากจักหน่อย
อ่ะ ข้อยใส่มาแล้ว ซิมเบิ่งกันน่ะ ซิมเบิ่ง
คนละติ
คนแล้ว ซิมเบิ่ง
โอ้ จืดโพดเฒ่าเอ้ย เจ้าบ่ซิมจักหน่อยแน่ติเดี๋ยวนี้ จืด ไปเอาน้ำปลามาใส่ อ้าว ให้ไปเอาน้ำปลามาใส่ มึงคือส่งยากแท้เดี๋ยวนี้ มึงได้ขี่เครื่องบินไปพุ้นบ่เดี๋ยวเนี่ย ไปเอาน้ำปลามาใส่
น้ำปลาติ
เออ โอ้ย สมาบ่คือเมียเก่ากูแท้เนาะ เฮ็ดกินแหม โอ้ย กูสิปาไปอยู่กับเมียเก่าซะบ่หือ มาใจฮ้ายแท้เนาะบาดนี้เนาะ เฮ็ดกินก็บ่แซ่บ ขนาดกูหิวข้าวเด้นี่ โอ้ย คิดฮอดเมียเก่าเด้เนาะ หนีซะบ่ หนีซะบ่หือ โพดคือโพดแท้
เฒ่า เฒ่า
เอาเร็วๆ ซักซ้าอยู่นั่นล่ะ
เฒ่า
อีหยัง
ปลาเบิดใส่เกียร์ได้บ่เฒ่า
มันสิได้หรือเกียร์
ได้บ่เฒ่า หึ ใส่ได้บ่เกียร์น่ะ
ใส่เกียร์ก็ได้อยู่
น้ำปลามันเบิดแหม
นี่
ก็สินั่งหนายากที่ซื่อลือน่ะ น้ำปลามันเบิด
ใส่เกียร์ก็ได้
ใส่ได้บ่เกียร์น่ะ
ใส่ได้ครับ
ใส่ได้บ่
ครับ ได้
ถ้าใส่ได้ก็ใส่
จ้า
สิใส่เอาส่ำใด สิเอาให้ไตถามหาเลยก็ใส่เอาเลย
บ่เอาหลายดอก
ถ้วยนี่ยกให้เจ้ากินผู้เดียวเบิดเลยเนี่ย
ใส่น้อยเดียวหั่นล่ะเฒ่า พอแล้ว
แน่ คันว่าบ่เค็มไปหยังคือใส่น้อยเดียว
เอา ย่านมันเค็มโพดนะ เดี๋ยวมันสิยากเจ้าอีก
มันใส่ซ้ำบ่ว่าหนึ่ง มันใส่ ใส่ซ้ำบ่ว่าหนึ่ง โอ้
นัวเฒ่า นัวแล้ว นัวแล้ว
นัวแล้วติบาด
นัวแล้วจ้า เฮ็ดกินแซ่บเนาะเจ้า เฮ็ดกินแซ่บ
นัวแล้วติบาด
นัวแล้วครับ นัวแล้ว โอ้ นัว
กินบาดนี้เนี่ย
จ้า จ้า
นั่นกล้องเขาอะ จ้า เปิดกิน แต่สูยากบาดที่นี่มันหยังกว่า
จ้า จ้า
อีหยังกับเมียเก่า อีหยังกับเมียเก่าแท้
ก็เว้าซื่อๆดอกเฒ่า
โอ้ หลายเทื่อแล้วเด้เนี่ย
มันสิมาดี
สามสี่เทื่อกับนี่แล้วเนี่ยนะ เว้าเรื่องเมียเก่าเนี่ย
ก็เว้าเล่นซื่อๆ
อัญเชิญไปอยู่นำเขาอีหลีได้บัด
โอ้ บ่ไปแล้ว เจ้าเฮ็ดกับข้าวแซ่บปานนี้
ห่วย
เอาเฒ่ากินนำข่อยแม่เฒ่า
กินเลยมื้อนี้กูมีอารมณ์กินแล้ว กินผู้เดียวเลย กิน
จักก็กินอยู่นี่ล่ะ
โอ้ย
กินอยู่นี่ล่ะจ้า
นั่งมึงอยู่นี่ล่ะมึง บ่